เมื่อเจริญวัยก็ได้สมสู่กันเอง ผู้ชายชื่อกุณฤษี ผู้หญิงชื่อมิคุปติ ท่านวาสุเทพจึงได้สร้างเมืองขึ้น ชื่อว่ามิคสังคร แล้วให้กุณฤษีครองราชสมบัติในเมืองนั้น และให้คนทั้งหกที่ได้จากรอยเท้าสัตว์ต่างๆ ไปอยู่ในเมืองนั้นด้วย ฝ่ายราชากุณฤษีตั้งอยู่ในโอวาทของท่านวาสุเทพ ครองราชสมบัติได้ 77 ปี พระเจ้ากุณฤษีมีพระราชบุตร3องค์คือ เจ้ากุณริหนึ่ง เจ้ากุณริโลละหนึ่ง และเจ้ากุณริสิกนาถหนึ่ง ท่านวาสุเทพก็ได้สร้างนครให้พระราชบุตร3องค์ของพระเจ้ากุณฤษีอยู่คนละแห่ง เมื่อพระเจ้ากุณฤษีล่วงลับไป เจ้ากุณริสิกนาถก็ได้ครองราชสมบัติในเมืองมิคสังคร แล้วก็ไปครองราชสมบัติในเมืองรัตนปุระอีกเมืองหนึ่ง